ในแต่ละวันร่างกายคนเราต้องเจอทั้งมลพิษและความเครียด ไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งแวดล้อมหรือการทำงานทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้น หากปล่อยไว้นานสะสมมากเกินไป อาจเกิดโรคร้ายแรงขึ้นได้ เราจึงจำเป็นต้องมีวิธีการที่จะมาช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลเหล่านี้ให้กับร่างกาย เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาด็อปปิโอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพความปลอดภัย ช่วยปรับสมดุล ปรับฮอร์โมน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพ ช่วยบำรุงสุขภาพภายใน ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลดความเครียด และปัญหาจากอายุ การทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ จากการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หรือโรคประจำตัว ดูแลครบในหนึ่งเดียว สารสกัดที่สำคัญ กาแฟอาราบิก้าช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมอง ปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่ง สารสกัดกระชายดำ ใช้บำรุงกำลังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดเห็ดหลินจือ ปรับสมดุลให้แก่ร่างกาย ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค สารสกัดจากโสม ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ปรับการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆ คอลลาเจน type 2 ช่วยลดอาการเข่าเสื่อม ปวดข้อ และเสริมสร้างข้อเข่าเสื่อมได้ สารสกัดถั่วเหลือง ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง ต่อมลูกหมากในเพศชาย แอลอาร์จินิน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของการสูบฉีดโลหิตของร่างกาย สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงผิว ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว ด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง สารสกัดจากหญ้าหวานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงตับ สารสกัดไลโคปีน ช่วยลดอัตราความเสี่ยง การเกิดมะเร็งลำไส้ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก สารสกัดอื่นๆ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ วิตามิน B6 และ 12 ซิงค์ อะมิโนแอซิดคีเลต ซูคราโรส ทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาด็อปปิโอ รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก GMP และอย.สนใจผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจกรุณาติดต่อผู้ส่งวิดีโอ หรือลิงก์นี้ให้ท่าน